ยาสั่งที่ว่าแน่ เจอสมุนไพรตัวนี้ แก้ได้แน่นอนครับผมอยากจะมาแนะนำหนึ่งสมุนไพร
โอ้โห ครับ
ที่ชื่อว่าย่านางแดงสรรพคุณเด่นๆของเขาเนี่ยนะก็คือเรื่องถอนพิษทั้งปวงย่านางแดงนี่ล้างพิษเมาไอ้ที่บอกว่าแน่ๆยาสั่งเนี่ย
ชื่อว่า ยาสั่งเลยเหรอฮะ
โอ้โหใครบอกว่ายาสั่งแน่เจอตัวนี้หน่อยเป็นไง
แก้ได้เลยเหรอ
ตัวนี้ล้างพิษยาสั่งโดยเฉพาะเลยสรรพคุณพระเอกเขา
สรรพคุณของหญ้าแดงๆที่นอกเหนือจากเรื่องของการถอนพิษต่างๆนะครับยังสามารถที่จะใช้ในการขับพิษโลหิตฮะบำรุงธาตุบำรุงหัวใจแก้ท้องผูกแก้ไข้การแก้ไข้หัวแก้ไข้เสื่องซึมฮะแก้ไข้อีสุกอีใสแก้ไข้ทับฤดูนะครับแก้ไข้ป่าเรื้อรังช่วยลดพิษของยาฆ่าแมลงนะฮะใช้ในการบำรุงโลหิตได้ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้นและอื่นๆอีกมากมาย